ปลาคาร์ฟ วัดสมาน รัตนาอะไรวะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว
อุ้ยอ๋อมันมีน้ำอยู่นี่ว่า
ฉะเชิงเทรา ริมแม่น้ำบางปะกง
เอาไหมเอาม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 า
วันที่ 24 ธันวาคม 2566
มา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  มามามาลูก จุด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 โอ้จะจับให้เยอะเลยล่ะมันดูดดึงอ่ะมันดูดดึงอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
เปิ ดขวดโยนไปเลยเปิดขวดโยนไปเลย
ว้า
เป็นเม็ดนี่เหรอ
เป็นเม็ดแล้วใส่น้ำไว้ มันก็จะดูดไง ดูดมันก็จะออกไง นี่ นี่ อุ้ยดูดกันใหญ่เลยปากเจาะปากไว้เยอะๆอ่ะ อุ้ยนัดมันน่ารักอ่ะ เออเออมันเชื่องอ่ะมันไม่กลัวคนอ่ะ
เชื่อง เชื่อง มีปลาหมอด้วยปลาหมอตัวใหญ่ๆนะหรือปลานิลวะ
ปลานิลเปล่า
ปลานิลนี่หว่า
เอามาอีกมาอีกไม่หมดไม่หมดโลก